สวัสดีค่ะ พ้อกับแม่กำนันอีกคือเก่าค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะแม่กำนันได้ เว้าไว้ว่าสิพามาเบิ่งการขยายพันธุ์กวักมรกตด้วยวิธีต่างๆเนาะค่ะ ที่แม่กำนันได้เอามาให้เบิ่งมื้อนี้ก็คือวิธี ชำใบเนาะค่ะใส่ใบเขาขยายพันธุ์โดยการชำใบ แล้วก็ ชำ กิ่งเนาะค่ะเนาะชำกิ่งว่า เขาสิเป็นจั่งใด ซึ่งคลิปที่แม่กำนันชำใบแม่กำนันก็ได้ ลงคลิปไว้อยู่ค่ะย้อนเบิ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อย้อนเบิ่งก็ได้ที่แม่กำนันชำใบไว้เนาะ ที่นี่เฮามาเบิ่งเฮามาอัปเดตว่า จากระยะเวลาที่แม่กำนันชำใบไป ก็น่าจะได้ประมาณจักเดือนนิดๆเนาะค่ะเนาะเดือนนิดๆเนาะค่ะก็คือกระถางนี้เนาะ แม่กำนันก็เขียนไว้อยู่ค่ะ <laughs> เขียนไว้อยู่ก็สิได้จักเดือน กว่าๆจักหน่อยยังบ่ทันถึง2 เดือนเนาะค่ะนี่ยังบ่ทันถึง2 เดือน อันนี้สังเกตว่าการชำใบของแม่กำนันกิ่งนี้ก็คือเขามีปัญหาเนาะค่ะโคนต้นเขานั่นเขาเกิดเน่า ที่แม่กำนันเว้าไปหั่นล่ะว่าแม่กำนันใส่ไข่ไปฝังให้กวักมรกตเขาได้กินเนาะเพราะว่าไข่เขามีวิตามินมี สารอาหารที่ดีเนาะสำหรับคนสำหรับต้นไม้เขาก็ดีคือกันแม่กำนันก็เลยใส่ไข่ดิบทุบลงไปฝังไว้ที่นี่น้องหมาเขาได้กินเนาะ เขาได้กินเนาะค่ะ น้องหมาเขาได้กินเขาก็เลยเอาอันดังเขาเอาปากเขาน่ะไปควัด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  เนาะค่ะที่นี่เขาก็เลยเฮ็ดให้กิ่งกวักมรกตแม่กำนันนั่น หักเนาะค่ะ หักก็บ่ได้หักออกเบิดก็เลยมีอาการที่เปื่อยเนาะค่ะเนาะเน่าโคนเน่าก็เลย ยกขึ้นมาค่ะแม่กำนันก็เลยยกขึ้นมา พอเอาตัดออกมาแล้วก็เลย เสียดายใบเนาะค่ะเนาะใบก็ยังดีๆอยู่แม่กำนันก็เลยเอาใบเขานั่น มาชำเนาะค่ะเอาใบมาชำ กิ่งเขาแม่กำนันก็บ่ได้ทิ่มเด้อค่ะกิ่งกะจะกะชำเนาะค่ะแล้วบัดนี้ ยอดกวักมรกตที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆถ้าแม่กำนันเห็นว่าเขามีแมงเจาะหรือว่าเขาหักหรือว่าเขาเน่าเสียแม่กำนันเอามาเสียบเลยเด้อค่ะอันนี้คือการขยายพันธุ์เนาะบ่ถิ่มเนาะค่ะบ่ได้ถิ่มจักอันมาเบิ่งก่อนค่ะมาเบิ่งก่อนว่า ตัวนี้เนาะค่ะได้1 เดือนแล้วพัฒนาการเขาสิไปฮอดไสแหน่อันนี้ก็คือเอาขึ้นมาเบิ่งได้เด้อค่ะนี่นี่นี่ เดี๋ยว อันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะเห็นบ่เนี่ย เขาก็สิได้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะนี่ ขยายได้เร็วแต่ว่าก็ใช้ระยะเวลาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮามาดึงเบิ่งนี่เฮาชำไว้แล้วนี่เฮามาจับเบิ่งแล้วเขามีความตึงๆเด้อค่ะเด้อเขามีความตึงก็แสดงว่านี่ เขาอ่ะ ก็ เกิดเป็นหัวแล้วเนาะค่ะเนาะ เกิดเป็นหัวแล้ว แบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่ แบบนี้จ้า นี่ เขาก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะจ้าเด้อสำหรับใบเขาเนาะนี่ เกิดขึ้นแบบนี้จ้า นี่เนาะ นี่ ที่นี่เฮาก็สิใช้ระยะเวลาอีกต่อไปอีกจักหน่อยเนาะ ตอนนี้เฮาก็ยังบ่ทันได้ แยกดอกหรือว่าสิแยกซ้ำนี้ก็ได้เนาะต้นนี้สองต้นนี้แม่กำนันได้ดึงขึ้นมาแล้ว นี่ ดึงขึ้นมาเบิ่งแล้ว อัปเดตเบิ่งแล้ว แม่กำนันก็สิเอาไปแยกเดี่ยว เขาเอิ้นว่าขังเดี่ยว <laughs> เอาไปใส่กระถางน้อยๆเนาะเอาไปใส่กระถางน้อยๆเอาไว้ บ่ได้เอาไว้ร่วมกันแบบนี้แล้วเอาขังเดี่ยวเอาแยกเดี่ยวแล้วเนาะที่นี่ พอ ที่แม่กำนันเฮ็ดมาเนาะเฮ็ดมา รอบนึงแล้วสิให้เบิ่งเนาะค่ะต้นนี้เด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่ต้นนี้แม่กำนันก็ชำจากใบเนาะค่ะ นี่ อีกสักพักพอเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะนี่พอเขาเป็นแบบนี้แล้ว เขาก็สิขึ้นมาเป็นตัวอันนี้เนาะค่ะใบนี้นี่ ขึ้นมาแต่ขึ้นมาเป็นใบนี้สองใบนี้ พอแต่ผ่านสองใบนี้แล้วเขาก็สิขึ้นกิ่งนี้มาเลยนี่เห็นบ่ อันนี้ก็คือกิ่งนี้นี่คือกิ่งใหม่อันนี้เพาะจากใบเด้อค่ะเด้อเขาก็สิเป็นเขาก็สิได้ต้นกวักมรกตแบบนี้ อันนี้คือ อาจสิใช้เวลาจักหน่อยอาจสิช้าแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้มาจากหนึ่งใบเป็นหนึ่งต้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้จากหนึ่งใบแบบนี้ก็ได้เป็นหนึ่งต้นแบบนี้เนาะ ที่นี่สำหรับกิ่งเขาเนาะ สำหรับกิ่งเขา อันนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้เบิ่งเด้อแม่กำนันก็สิให้เบิ่งกระถางต้นไม้แม่กำนันถ้ามีพื้นที่แม่กำนันก็ บ่ให้ว่างเนาะค่ะ อันนี้คือกิ่งที่นี่แหละ ที่แม่กำนันเอาใบเขานี่แหละแม่กำนันก็เอาบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ นี่กิ่งเขาที่หัก กิ่งเขาก็เอามา เสียบไว้ตรงนี้เนาะค่ะ เสียบไว้ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้กิ่งคือเสียบ ไว้ โดนแล้วเนาะค่ะ อันนี้คือยอดเขามันหัก ยอดเขาหักมา มีความรากเน่ามีความเน่าโคนแม่กำนันก็เอามาเสียบไว้เบิ่งดูนี่กำลังขึ้นเนาะค่ะนี่เห็นบ่ ขึ้นแล้วเด้อค่ะนี่เด้ออันนี้ก็คือยอดกวักมรกตงากิ่งเขาที่หักเนาะค่ะ อันนี้เป็นงาอ่อน เฮาก็ตัดตรงที่เสียเขาถิ่มอันเฮาบ่ต้องถิ่มเนาะค่ะเฮาก็เอามาเสียบไว้ตามกระถางต้นไม้แบบนี้แหละที่มีพื้นที่ว่าง เห็นบ่เขาเห็นบ่เขากำลังงอกขึ้นมาอีกแล้วเนาะ อันนี้ก็คือการขยายพันธุ์ของกวักมรกตเห็นบ่ค่ะ กิ่งใดที่ หักที่เสียนี่ บางครั้งเฮามีน้องหมาเนาะบางครั้งมันก็หัก บางครั้งมันก็เน่าเนาะ น่ะแม่กำนันบ่ถิ่มเด้นี่ เอามาเสียบไว้เลยเด้นี่ จับได้หมองใดก็เสียบหมองหันเนาะค่ะ เสียบไว้แล้วเห็นบ่อันนี้ก็ตึงแล้วนี่เฮาจับเบิ่งสีตึงๆเขาก็คือสิปง เขา เอิ้นว่า <laughs> เขางอกแล้วเนาะ <laughs> เอายากๆเนาะค่ะ เขางอกแล้ว อันนี้คือกันเนาะค่ะจับเบิ่งตึงๆ เขาก็งอกแล้วเนาะแต่แม่กำนันบ่ดึงเบิ่งดอกเด้อบ่ดึงเบิ่งดอกค่ะ <laughs> อันนี้คือเขาก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้คือกิ่ง ก็อยากบอกว่าอย่าถิ่มเด้อค่ะเด้อถ้าเขาเป็นอีหยังไปเขาก็ ตัดส่วนที่เสียไป ส่วนที่บ่เสียก็เอามา สามารถที่สิเอามาชำมาขยายพันธุ์แบบนี้ได้เนาะบ่ว่าสิเป็นใบบ่ว่าสิเป็นอันใดเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นกิ่งเป็นก้านทุกอณูของกวักมรกตงอกได้ค่ะ หรือ ถ้าบ่เฮ็ดวิธีนี้ เฮ็ดวิธีนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อนี่ เห็นบ่ ใส่น้ำก็ได้ค่ะ นี่ ขังน้ำเลยก็ได้ค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะกวักมรกตสามารถขยายพันธุ์ได้ เห็นบ่ค่ะนี่ ดูรากเขานะคะ <laughs> อันนี้นะคะนี่ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แช่น้ำไว้เฉยๆนะคะ นี่ เห็นบ่ เฮาเอาใบเขามาชำแล้ว ลำต้นเขาแบบนี้กิ่งเขาแบบนี้เฮาเอาไป ถ้าเฮาบ่ฝังลงดินเฮาก็เอาใส่น้ำไว้ก็ได้นี่ ใส่น้ำไว้ก็ได้ เห็นบ่ เขาก็สามารถที่จะงอกได้คือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้คือกวักมรกตเนาะค่ะสำหรับกวักมรกตแล้วเขาก็เป็นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะความเป็นมงคลของกวักมรกตก็คือ เป็นไม้มงคลยอดนิยม เป็นไม้มงคลยอดนิยม มีความเป็นมงคลเนาะค่ะสำหรับกวักมรกต มีความเป็นมงคล เรียกโชคเรียกลาภสามารถที่สิเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเลยเนาะ แล้วก็เป็นไม้เสี่ยงทายเนาะค่ะเนาะเป็นไม้เสี่ยงทาย มือเพื่อ เฮาสิเสี่ยงทายด้วยการเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ กับวันที่ ทุกวันที่1ถึงหรือว่าวันที่16เฮาก็สามารถที่สิเสี่ยงทายกับต้นกวักมรกตได้ก็เป็นแนวทาง ซื้อลอตเตอรี่งวดละใบ2ใบเนาะค่ะเนาะ <laughs> พอได้เสี่ยงทายถ้ากวักมรกตออกดอกจังซี่เฮาก็สิมีโชคมีลาภเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ หามาปลูกไว้เด้อค่ะเด้อหามาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ให้ได้หลายๆเนาะค่ะเขาเป็นไม้มงคลเนาะค่ะมีความเป็นสิริมงคล สามารถที่สิ เรียกโชคเรียกลาภได้นะคะ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับไม้มงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ